อ่ะมาดูกันค่ะ
เออ
เมื่อกี้นี้เราทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูดวงทาง
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ส่งมาได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ แชร์ให้ด้วยนะ แชร์ไลฟ์จากเพจนายห้างไทยชโย สิบแปด เอช ดี ถือเป็นค่าครู แล้วก็
ใช่
ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้นะ ดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ใน YouTube Channel Hug Online นะคะ Hug Online Official นะคะ เข้าไปกด Subscribe กันได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะฤกษ์งามยามดีในการติดต่อราชการนะคะ โดยเฉพาะใน
เออ
ครับ
สัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเราจะต้องมีเกณฑ์แบบเช่นไปเปลี่ยนชื่อ ไปเปลี่ยนไปทำบัตรประชาชน ไปติดต่อเรื่องที่ดินเรื่องโฉนด เรื่องต่างๆนานาที่จะต้องเกี่ยวข้องกับพนักงานภาครัฐนะคะ
พูดถึงนะ เรื่องของติดต่อราชการเนี่ย
อือฮึ
ครับ
คือแบบพอพูดถึงติดต่อราชการหลายคนบอก โอ้โ
โอ้โ
รอนาน
ฮ
ห
มาก
ต้องไปตั้งแต่เช้ามืดเลยมั้ง
ใช่ครับ
ไปตั้งแต่ แปด โมงอะ
บางทีตี ห้า ด้วยนะครับ ถ้าจะไปโรงพยาบาลรัฐ
เออ
หรือไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ยครับ
บางคนไปแต่เช้ากว่าจะได้ทำ กว่าจะได้เสร็จเรื่อง บ่ายเข้าไปแล้ว
อ่าแต่ถ้าถ้าเกิดเจอพนักงานที่น่ารักก็ดีไปแต่
ใช่ครับ
สมัยก่อนอะสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ
เออ
สมัยก่อนตอนเด็กๆโอ้โหไปสำนักงานเขตทีนึงคือแบบเหมือนเขาไปขอทานอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันมียามนี่คือกรณีของเราเลยนะ เอาง่ายๆเลยนะพี่กับพี่กบเนี่ยไปที่สำนักงานที่ดินอะ
ครับ
ครับ
สำนักงานที่ดินที่เราจะต้องไปเรื่องโฉนดเรื่องบ้าน
ครับ
ครับ
แล้วคือเหลือเวลาแค่สองชั่วโมงเนอะปกติเคยไปไปรอที่สำนักงานที่ดินอะประมาณสักแปดโมงอะกว่าจะได้เสร็จก็สี่โมงเย็นเคย
อืม
โอ้โฮ
แต่วันนั้นอะใช่เคยจริงๆเคยไปแบบว่าไปเฝ้าทั้งวันกับ
สี่โมงเย็น ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีนะครับ
ถูกต้อง
แม่เรื่องโอนอะไรอย่างต่างๆเหล่านี้สมัยก่อนอะแต่พอล่าสุดเนี่ยสักเอ่อตอนที่เราเปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยเราจะต้องแบบย้ายบ้านเข้ามาอะไรในทะเบียนบ้านใหม่เงี้ยปุ๊บเหลือเวลาสองชั่วโมงจับยามดูทันไหมถ้าไปแล้วจะเป็นยังไงพอพี่กบจับยามเฮ้ยลงสุภะได้ดูอยู่ในเวลาที่อยู่ในเลิกนี้แหละนะคะที่เรียกว่าเป็นยามเสนาปฏิเนี่ยทันเฉยเลยเหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งให้กลับบ้านด้วย
ครับ
ถูก
จริงๆใช่ใช่
ตามหลักคือต้องโดนตัดออกแล้วนะครับ เขาไม่เอา
ใช่ครับ
เขาไม่รับคิวแต่จังหวะนั้นที่เราไปปุ๊บเนี่ยมัน
นะครับมาแบบ
เออ
คิวฉุกเฉินเขาจะไม่ค่อยอยากรับ
เหมือน เขาแบบว่าเหมือนกับมีคนเขาเสียสละคิวพอดีด้วยมันก็เลยไปแล้วแบบโชคดีแล้วเจ้าหน้าที่ช่วยอย่างดีมาก
อืม แล้วเนี่ยไม่ใช่ครั้งเดียวนะ
ครับ
ที่ใช้ ที่ใช้การดูฤกษ์ยามก่อนไปติดต่อราชการอะ พอครั้งแรกได้ผล
อืม
ครั้งที่ สอง เราก็ใช้อีก
อ่าเราใช้ได้เรื่อยๆเลย
นะครับว่า ไปทำบัตรประชาชน
จะได้ไหม
จะ จะต้องไปกี่โมง
อ๋อดูฤกษ์
เออ
เออ
ขนาดนั้นเลยนะครับ
ใช่จริงๆแล้วมันได้แบบสิ่งที่ได้คือมันดีไปหมดมันราบรื่นแล้วก็เจ้าหน้าที่แบบอย่างอ่ะอย่างชื่อพี่ชื่อใหม่ชื่อทีมมัทุสรอ่ะ
ดูฤกษ์ขนาดนั้น นะครับ
ครับ
เขาก็อนุโลมให้นะเพราะจริงๆอ่ะถ้าเกิดตั้งชื่อแปลกๆเขาก็จะแบบไม่ให้ตั้งนะเพราะว่ามันไม่อยู่ในพจนานุกรม
อ๋อ มันมีอย่างงี้ด้วยเหรอครับ?
มีแต่ทีนี้ก็คือเราอธิบายได้ไงว่าเออที่มันต้องมีการันตรงนี้ตรงนี้ความหมายมันอาจจะไม่ได้ตรงแต่เพราะมันเป็นหลักของวิชาเขาก็ฟังเขาก็ให้เราเปลี่ยนนะมันเป็นเรื่องของการดูฤกษ์ยามไปเราได้รับความสนับสนุนได้รับความช่วยเหลือ
บางอย่างก็ไม่ได้จะเปลี่ยน ผม ผมก็นึกว่าชื่อถ้าเราอยากตั้งแบบไหนก็สามารถตั้งได้
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้บางทีเขาก็ไม่อนุญาต
ไม่ได้ ใช่มันจะต้อง
อ๋อ
อืม
ถูกต้องด้วยนะคะมันอย่างบางประเทศเป็นกฎหมายเลยอะพวกยุโรปอะคือจะใช้ได้แค่ใน
ครับ
สามหมื่น ชื่อเนี้ยเกิน สามหมื่น นี้ไม่ได้ละผิดกฎหมาย
ชื่อเขาจะซ้ำกันมากอะครับ
อย่าง ใช่ก็คือ
ชื่อแจ็ก ชื่อ
เหมือนเกาหลีอะชเวเอยอะไรเอยเอออยู่อย่างนั้น
ครับ คิมแบบ อื้อฮือเห็นตลอด
อืม
นั่นคือเขาจะมีบริษัทรับตั้งชื่อมงคลที่เกาหลีอะลูกออกมาพ่อแม่ไม่ได้ตั้งนะจ๊ะไปแบบจ้างจ้างบริษัทตั้งเพื่อเป็นมงคลนะ
นะครับ
เช่นแบบชเวดากองอะไรอย่างนี้ป่ะ
โอ้โฮ
ไม่ใช่นะชเวดาวกนพม่า
ไม่ <chuckles> เฮ้ยนี่ผมชอบ <chuckles>
<laughs> ทนายชเว
ขอ
ทนายชเว
ขอสักเม็ด
เออ
ดากอง
หนึ่ง
อีป้าชเวไงจากเรื่องวินเซนโซเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยวันนี้มาค่ะจำไว้นะนะจดไว้นะคะถ้าดูไม่ทันเข้าไปย้อนดูใหม่ใน
เออ
Channel YouTube Hug Online Official นะคะ
โอ้
ครับ
ครับ
ยามที่ควรติดต่อนะคะติดต่อราชการต่างๆนานา
เอางี้ เราแยกเป็นภาคเช้ากับภาคบ่ายแล้วกัน
อ่าภาคเช้าก่อนเลย
อา
อ่า
ภาคเช้าก่อนเลยนะคะที่เราอันนี้เราจะใช้เป็นยามอัฐการของราหูค้นทรัพย์นะคะเป็นยามราหูค้นทรัพย์นะคะในยามที่เรียกว่าเสนาปตินะคะเสนาปตินะคะหรือว่าภูมิปาโลนะคะเขาจะเรียกเป็นภูมิปาโลเลิกนะคะก็จะมีจำไว้เลยนะแปดโมงถึงแปดโมงสิบค่ะไปถึงเลยนะคะสมมติจะไปสำนักงานเขตภาคเช้านะแปดโมงถึงแปดโมงสิบ
อืม ครับ
เก้าโมงครึ่งถึงเก้าโมงสี่สิบ
ครับ
สิบเอ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงสิบอันนี้คือเป็นเวลาที่เราไปติดต่อหรือไปกดบัตรคิวนะต้องกดบัตรคิวอยู่ในสิบนาทีนี้อย่าเกินถ้าให้ชัวร์ให้บวกหนึ่งลบหนึ่งเช่นถ้าสมมุติว่าเลิกมันเป็นเก้าโมงสามสิบจนถึงเก้าโมงสี่สิบเนี่ยให้เป็นแบบเก้าโมงสามสิบเอ็ดถึงเก้าโมงสามสิบเก้านึกออกไหมคะมันจะได้แบบไม่ข้าม
ให้มัน
เผื่อ
ให้มันเข้าไป
ไม่ข้ามเลิก
เผื่อไว้นิดหนึ่ง
ในยามก่อน
ใช่ให้อยู่ในยาม
เออ
ครับ
ชัวร์ๆเพราะชีวิตนะเปลี่ยนนาทีนึงนี่คือชีวิตเปลี่ยนเลยนะอ่านาทีเดียวเนี่ยมีผล
แค่เวลาบางคนเกิดขึ้นมานะครับ ยัง
ใช่
ยังอันนั้นเลยนะครับ
พอถ้าเกิดช้าไปนิดเดียวเนี่ยหนึ่งนาทีจะเข้าสู่กาลทันนะยามมหายักษ์โอ้โหติดต่อยากใช่
ใช่ครับ เป็นอีกแบบหนึ่งเลย ปัญหาเยอะ
ไม่สำเร็จนะคะมีอุปสรรคต่างๆอ่ะทวนนะแปดโมงถึงแปดโมงสิบ เก้าโมงครึ่งถึงเก้าโมงสี่สิบและสิบเอ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงสิบนะคะอยู่ในยามเสนาปตินะคะหรือว่าเป็นเนี่ยเขาจะเรียกว่าภูมิปาโลเลิกนะมาดูอีกอันนึงนะคะในช่วงภาคบ่ายค่ะถ้าจะไปติดต่อราชการนะคะไปในสำสำนักงานเขตเอ่ยโรงพยาบาลรัฐก็ได้นะคะหรือจะเป็นสำนักงานที่ดินต่างๆนานาที่เป็นเรื่องของราชการนะคะติดต่อกับข้าราชการแล้วจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีภาคบ่ายนะคะ
อืม
ไปกดบัตรคิวเลยค่ะ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที
โอ้โฮ
นะคะ กดบัตรคิวอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ อีกทีหนึ่งก็คือ สิบสี่นาฬิกาจนถึง
สอบ
สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีค่ะ เพราะถ้าเกินจากนี้เขาก็น่าจะทำอะไรให้เราไม่ทันแล้วแหละ
โอ้โฮ
เพราะอีกทีหนึ่งสายสุดๆเลยแล้วกัน
อืม
ใช่ครับ สายสุดๆเลย
สายสุดๆเลยนะ ก่อนปิดแป๊บเดียวก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นที่ ที่ไปประมาณกี่โมงครับพี่กบพอจำได้ไหมครับ?
ใน
บ่ายสอง
ในในเคสของพี่นี่คือพี่ใช้จองคิวออนไลน์
จับ ออนไลน์แล้วก็จับอืม
อ๋อ
จองคิวไว้ก่อนแล้วก็ใช้ฤกษ์ยามเหล่านี้เป็นฤกษ์ในการออกจากบ้าน
ออกจากบ้าน
อ๋อโอ้โฮ
อ่า
นี่ประยุกต์หมดทุกอย่างเลยนะครับ
สามารถใช้ยามแบบว่ารวมกันได้นะ เช่นออกจากบ้านแปดโมง
ครับ
ออกจากบ้านแปดโมงถึงแปดโมงสิบแล้วไปกดบัตรคิวเก้าโมงครึ่งถึงเก้าโมงสี่สิบได้นะคะ
ครับ
คืออยู่ในช่วงฤกษ์ยามที่ดีสามารถใช้ได้ค่ะ
เออ ครับผมนะอันนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นอาวุธลับของโหโหราจารย์สมัยก่อนเลยนะ
ครับ
เขาไม่ได้มาบอกกันง่ายๆนะจ๊ะปกติอะค่าครูในการคำนวณพวกนี้ให้บอกเลยว่าแพง
เออ
เยอะนะครับ
เราเราเรามีคนที่ต้องการฤกษ์ยามต่างๆเหล่านี้เราคิดแพงนะ แต่นี้เรามาบอกให้เป็นพิเศษสำหรับทุกๆคนที่ชมมูเฟสบายฮักเรดิโอทางไทยชัยโ
อืม
เย้
ย
เคยมีมาถามในรายการอ่ะ
ครับ
ว่าแบบจะจะไปติดต่อราชการจะไปทำบัตรประชาชนวันนี้หรือพรุ่งนี้จะได้ไหมเราดูให้เลยนะวันนี้ไม่ได้เราบอกเลยไม่ได้
ไม่ได้
วันนี้ไปวันนี้ไปก็ไม่ได้ทำหรอก
รู้ไหม อืมเราไม่ได้จริง
เออพรุ่งนี้ก็เหมือนกันพรุ่งนี้ไม่ได้เราก็บอกเลยไม่ได้ไปก็ไม่ได้ทำหรอกที่จะไปได้นะมีวันนี้วันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ยามที่บอกไปเมื่อ
อ๋อ
อืม
สักครู่นี้นะคะ ใช้ในการสอบแข่งขันได้ดีด้วยเพราะว่าสมัยก่อนเขาใช้เป็นฤกษ์ในการสอบแบบขุนนางอะไรเงี้ยถ้าเกิดคนที่มาดูเนี่ยเขาไปสอบขุนนางเวลาอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะใช้พวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีอย่างล่าสุดเขาจะไปแข่งคัดตัวนักกีฬาทีมชาติเราก็ให้ฤกษ์นี้เขาไปมันจะเหมาะกับการสอบแข่งขันด้วยนะคะ
ครับ อ่า นะฮะ
อ่ามาดูต่อนะคะ
อ่าตอนนี้มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมา
อาครับเอส เอ็มเอสมาตลอดเลยนะครับ
นะครับมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาห้าห้าหนึ่ง
สี่ศูนย์สี่เจ็ด
สี่ศูนย์สี่เจ็ดนะฮะวันเสาร์
สี่ศูนย์สี่เจ็ดห้าห้าหนึ่งสี่ศูนย์สี่เจ็ดก็ก็พอใช้ได้ค่ะแต่ว่าต้องระวังเรื่องของการมีเบอร์เนี้ยมักจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่มีการ
ครับ
อืม
แบบว่าปะทะคารมกันด้วยความมั่นใจในตัวเองมากๆอุปสรรคเยอะนิดนึงแต่สุดท้ายก็สำเร็จค่ะ
ครับ
ก็เหนื่อยหน่อยแต่ถ้าจะใช้ต่อก็ไม่มีปัญหาค่ะต้องระวังเรื่องของแบบการได้รู้เรื่องคนอื่นมากเกินไปนิดนึงวันจันทร์วันจันทร์เมื่อกี้เบอร์อ่ะมา
อ่า อันนี้ก่อนเลขท้ายบัตร
เลขท้ายบัตร สามสองหนึ่ง ครับ
เป็นคนแบบข้างนอกดูแข็งข้างในอ่อนอ่อนนอกแข็งในแต่มีเสน่ห์ค่ะมีน้ำใจไม่ชอบคดโกงใครค่ะก็จะต้องซ่อนความอ่อนโยนเอาไว้ข้างในภายใต้ท่าทีที่แข็งกร้าวค่ะ
อืม ครับผมนะมีมาอีกส่งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆ
ห้าเจ็ดหนึ่งครับ
เลขท้ายบัตรห้าเจ็ดหนึ่ง
เป็นคนที่มุมานะดีมากแล้วต้องรับภาระทุกอย่างแทนคนอื่นตลอดเลยนะคะแต่ก็ไม่ย่อท้อเพราะเป็นคนที่มีสติปัญญาดีค่ะคนนี้
อืม
ครับ
อ่าต่อมาได้เลยค่ะ
วันจันทร์
วันจันทร์ครับ
ศูนย์สี่สาม
สี่แปดห้าสาม
สี่แปด
ครับ
ห้าสามใช่ไหมคะศูนย์สี่สามสี่แปดห้าสามเบอร์
ศูนย์สี่สามสี่แปดห้าสามวัน
ใช่
นี้เปลี่ยนดีกว่าค่ะแปดสี่สี่แปดไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนตรงไหนคืออย่าเลยค่ะเพราะมันเป็นคู่ที่แบบเป็นคู่ของความเสียหายคู่ของคดีความสู้ของความเดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสินนะคะคู่ถ้ามีแบบแฟนก็เลิกกันแล้วก็หัวท้ายสามศูนย์ศูนย์สามอารมณ์ร้อนแล้วก็มีเรื่องเจ็บตัวตลอดเลยเปลี่ยนดีกว่าค่ะเบอร์นี้
จันทร์ครับ
พี่เธอยังไม่ได้กราบเลยนะสองสัปดาห์มาแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึงก็ต้องกราบไม่ได้แย่
ยังไม่ถึงก็ต้องกราบ
คือยังอยู่ในจุดที่ยังพอไหว
ขนาดนั้นนี่แหละเราได้เบอร์ที่เราต้อง
เออ
อ้าว
กราบแล้ว
อ้าวมาแล้วไงแหมพูดไม่ทันขาดคำเลย
เจ็ดหกหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าเบอร์สวยมากแต่ว่าอ่ะพวกเรามือซ้ายขึ้นมือขวาประกบ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าวันพุธ ไม่ดีใช่ไหมครับ
กราบค่ะขึ้นมาด้วยเจ็ด
โอ้โฮ
เปลี่ยนเถอะครับ
หกอ่ะมันไม่ใช่เลยเจ็ดหกอ่ะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแล้วก็เป็นหน้าชื่นอกตรม
ครับ
นะคะแล้วก็หกศูนย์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 แต่เขาเงินดีเขามีเสน่ห์นะเขาหาได้แต่คือเก็บมาแบบได้มาแปลกๆแล้วจะเป็นโรคอะไรที่มันข้างในที่จิตใจมันจะแบบฟุ้งซ่านนะคะ
อืม
คุยกับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่องได้เงินมาก็แบบก็เสียไปแบบกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ว่าเป็นคนที่มีหัวพลิกแพลงเก่งมากระวังเรื่องความวุ่นวายในครอบครัวด้วยค่ะแล้วก็แบบเดี๋ยวก็จะมีเรื่องแบบเหมือนกับต้องซ่อนความทุกข์เอาไว้อะแล้วข้างนอกต้องแสดงออกด้วยความร่าเริงอะเบอร์นี้อย่าเลยค่ะมันเป็นซ่อนมากๆแล้วแบบพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกสุดๆเลยค่ะ
อืม ครับผมเปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนดีกว่าค่ะวัน
เปลี่ยนครับ
เออ
อาทิตย์
สี่แปดสี่ศูนย์ห้าห้าหนึ่ง
สี่แปดสี่ศูนย์ห้าห้าหนึ่งเปลี่ยนเช่นกันค่ะสี่แปดสี่ไม่ดีอยู่แล้วแล้วก็เลขสี่อ่ะมัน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 อยู่ตรงแบบเนี่ยมันมีสี่ศูนย์
ครับ
สี่ศูนย์เป็นเลขที่มันทำให้เราแบบจะต้องแบบมีเรื่องวุ่นวายใจเพราะธุระของคนอื่นที่ไม่ใช่ธุระของเรานะคะยังดีที่ว่าเลขสี่เนี่ยมันเป็นเลขที่ดีของคนวันเกิดวันอาทิตย์นะแต่มันไปอยู่กับสี่แปดไงสี่แปดแปดสี่ใช้เลยค่ะไม่ดีในทุกมิตินะสี่แปดแปดสี่
ครับ อืม
ครับ
เออนะอ่ะ
เลขศรีธนญชัย
มาป้ายทะเบียนกันหน่อยฮะหนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า ครับ
ดีค่ะสติปัญญาดีแล้วก็แบบว่ามักจะเมื่อเจอปัญหาจะมีทางออกที่แบบคาดไม่ถึงแคล้วคลาดได้นะอันเนี้ยถึงแม้จะเป็นคนขับที่ใจร้อนแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยตลอดเลย
โอ้ ได้ครับ
ไม่แน่ใจว่ามอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะ
คันนี้
<chuckles>
สามตัวนะสามตัวส่วนใหญ่มอเตอร์ไซค์มั้งคะ
ใช่แล้วครับก็
อืม
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
อืม
โพชงเครื่องดื่มสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด การันตีด้วยรางวัลชีวจิต สาม ปีซ้อนครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าครับ
ครับ